สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นอย่างไรกันบ้าง หวังว่าทุกท่านคงจะ ตัวเล็กปากแดงก็สู้ฝาแดงไม่ได้อยู่ดี อย่างที่รู้กันดีครับว่าซีรีส์ทนายน้ำดีอย่าง Better Call Saul ได้จบลงไปแล้ว งั้นมาต่อกับซีรีส์ทนายอีกสักเรื่องแล้วกัน อย่าง SHE-HULK ว่าด้วยเรื่องทนายความสาวที่ได้รับอุบัติเหตุ จะต้องได้รับการถ่ายเลือดจากลูกพี่ลูกน้องของเธอ อย่างบรูซแบนเนอร์หรือฮักยักษ์จอมพลังแห่งคณะอเวนเจอร์ จึงเป็นเหตุให้เธอได้รับพลังของฮักผ่านเข้าสู่ร่างกายของเธอเอง แต่ก็โชคดีหน่อยที่การเปลี่ยนร่างของเธอนั้นจะไม่คุ้มดีคุ้มร้ายแบบบรูซ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย เริ่มต้นมาที่ตัวละครหลักของเราอย่างเจนนิเฟอร์วอลเตอร์หรือเจนกำลังเตรียมกล่าวสุนทรพจน์ เพื่อขึ้นว่าความในคดีหนึ่งของเธอให้กับเพื่อนสนิทฝั่งอย่างนิกกี้ลามอสและเดนิส แต่ทว่าเดนิสคิดว่าคำพูดของเจนมามีช่องโหว่และพยายามจะให้คำแนะนำแก่เธอกลับกลายเป็นว่าเจนดันเลือกที่จะเชื่อคำพูดของผู้ช่วยทนายอย่างนิกกี้ซะอย่างนั้นก่อนที่นิกกี้จะผลักเดนิสออกไปจากห้องอย่างรวดเร็ว นิกกี้พูดติดตลกว่าถ้าเธอไม่ชนะคดี เธอก็แปลงร่างเป็นฮักเลย เพื่อที่จะได้ซื้อใจผู้พิพากษา ขณะที่ทั้งสองกำลังจะเดินไปห้องพิจารณาคดี เจนก็ได้ขอเวลาแป๊บหนึ่ง เธอย้อนกลับเข้ามาในห้องอีกครั้ง แล้วก็ทำลายกำแพงที่สี่เธอพูดกับคนดูว่า ใช่ก็ตามนั้นแหละ ฉันเป็นฮัก คุณคงไม่สนุกกับซีรีส์กฎหมาย ถ้ายังคาใจเรื่องนี้อยู่ ฉะนั้นฉันขอเท้าความก่อน หลังจากพูดจบ ซีรีส์ก็พาเราย้อนกลับไปประมาณเมื่อ สองถึงสาม เดือนก่อน เจนกำลังขับรถไปเที่ยวกับบรูซลูกพี่ลูกน้องของเธอ เราจะพบว่าบรูซอยู่ในร่างของมนุษย์ เนื่องจากอุปกรณ์ที่ติดอยู่บนแขน มันคือเครื่องกดพลัง แต่ก็เอาเถอะ ทั้งคู่คุยสัพเพเหระไปเรื่อยเปื่อยครับ อย่างเช่นทำไมถึงมีตะเกียบเสียบคาอยู่ในถุงขนมชีโตส เจนอธิบายว่าใช้ตะเกียบมือจะได้ไม่เลอะ รวมถึงเรื่องที่เจนเชื่อว่ากัปตันอเมริกายังไม่เคยโดนเปิดบริสุทธิ์ ตามข้อมูลที่เธอดูมาจากช่อง History Channel แต่จู่ๆเนี่ยก็มียานหน้าตาประหลาดบินมาขวางหน้ารถ เจนตื่นตระหนกและเบรกสุดตัว ซึ่งเป็นเหตุทำให้เสียการควบคุม และรถก็กระเด็นกระดอนลงไปข้างล่าง อุบัติเหตุในครั้งนี้ส่งผลให้เจนได้รับบาดเจ็บจนเป็นแผลฉกรรจ์ที่แขน เมื่อคลานออกมาจากรถได้ สิ่งแรกที่เธอทำคือตรวจสอบลูกพี่ลูกน้องของเธอบรูซยังคงติดหนึบอยู่ในรถ เจนพยายามจะดึงประตูออกก่อนที่จะนำตัวบรูซออกมาได้ ซึ่งบรูซเองก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกันครับ เจ้าตัวได้เตือนเอาไว้ว่าออกไปไกลๆจากฉัน เลือดของฉันมันไหล แต่เหมือนจะไม่ทันแล้วครับ เลือดของบรูซมันหยดลงมาผสมที่แผลของเจน เพียงไม่กี่วิหลังจากที่เลือดทั้งสองผสมกัน เจนก็แปรเปลี่ยนเป็น SHE-HULK ทันที เธอตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น จนวิ่งเตลิดเข้าไปในป่า เวลาได้ล่วงเลยผ่านไป และเจนก็ตื่นขึ้นมาท่ามกลางป่า ซึ่งมันก็มืดแล้ว เจนได้พาร่างกายตนเองเข้าไปในห้องน้ำของบาร์แห่งหนึ่ง เพื่อทำความสะอาดร่างกาย แต่ในระหว่างนั้นได้มีสาวๆกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาในห้องน้ำ พวกเธอตกใจเมื่อได้เห็นสภาพของเจน ด้วยความหวังดีครับ พวกเธอก็เลยหาเสื้อผ้าและรองเท้ามาให้ใส่ ก่อนที่เจนจะขอยืมโทรศัพท์ เพื่อโทรบอกให้บรูซมารับ ขณะที่เจนกำลังยืนรอบรูซอยู่ด้านนอกบาร์ได้มีชายฉกรรจ์สามคน พยายามจะทำความรู้จักกับเธอครับ ไงคนสวย มาคนเดียวเหรอ เจนปลีกตัวออกมาจากชายฉกรรจ์ แต่ทว่าทั้งสามก็ยังตามตื้อเธอ หนึ่งในสามพูดกับเธอว่า แค่ทักทายเฉยๆ จะรีบไปไหน คิดว่าสูงส่งนักหรือไงวะ คำพูดเหล่านี้มันทำให้เจนรู้สึกโมโห และกลายร่างเป็นฮักอีกครั้ง แต่ก่อนที่ชะตากรรมของทั้งสามจะขาด บรูซก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และเข้าห้ามเธอได้ทัน เช้าวันรุ่งขึ้น เจนตื่นขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้ตื่นมาบนบ้านริมหาดแห่งหนึ่งในเม็กซิโก ซึ่งที่นี่ก็ถูกสร้างโดยโทนี่สตาร์กและพบเข้ากับเสื้อคณะเลดเซปลินที่วางทิ้งไว้ให้เธอ เจนเดินตามเสียงเพลงไปเรื่อยๆ จนไปเจอเข้ากับห้องใต้ดิน และพบว่ามันคือห้องแลบสุดไฮเทค บรูซได้อธิบายว่าเขาอยู่อาศัยและพักรักษาตัวที่นี่ ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ธานอสดีดนิ้ว โอเค งั้นก็เข้าเรื่องเลยแล้วกัน บรูซได้อธิบายถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ยานหน้าตาประหลาดที่พวกเขาพบที่ถนน มันคือยานสื่อข่าวของพวกสาคา บรูซคาดว่าคงมีเรื่องบางอย่าง แต่ยังไม่รู้แน่ชัดว่าเป้าหมายมันคืออะไร เรื่องที่สองเขาอธิบายว่า หลังจากลดความ เจนก็ได้รับรังสีแกมมาในระดับที่ส่งผลถึงชีวิต ฟังไม่ผิดหรอกครับ ถึงตายเลยทีเดียว เจนอุทานว่า จีซัส เมื่อรับรู้ว่าเธอกำลังจะตาย แต่ยังครับ บรูซยังพูดไม่จบ เขาพูดต่อว่า เจนมีโครงสร้างยีนที่ละม้ายคล้ายคลึงกับเขามาก จึงทำให้เจนสามารถผสานเข้ากับรังสีแกมมาได้ ระหว่างที่เจนพักผ่อน บรูซได้นำเลือดของเธอมาวิเคราะห์ จนทำให้เขารักษาแผลที่แขนของเขาจนเป็นปกติ เจนถามด้วยความสงสัยว่า งั้นแสดงว่าเธอมีความสามารถเหนือกว่าเขาหรือเปล่า แต่บรูซก็เรียกมันว่าความแตกต่างครับ อย่างไรก็ตาม เจนไม่ต้องการที่จะเป็นตัวเขียวจอมพลัง เธอขอร้องให้บรูซรีบรักษาเธอให้กลับมาเป็นปกติโดยด่วน บรูซชี้ให้เห็นว่าไม่มีทางรักษาได้ ส่วนไอ้เครื่องกดพลังที่บรูซใส่ในช่วงต้นเรื่องก็ลืมไปได้เลยครับ เครื่องนั้นเป็นเครื่องต้นแบบและออกแบบมาเพื่อเขาเท่านั้น บรูซจำเป็นที่จะต้องให้เจนอยู่ที่นี่สักระยะหนึ่ง เพื่อสอนเธอควบคุมพลังให้ได้ก่อน และยื่นแฟ้มให้ดู ซึ่งภายในเป็นหลักสูตรหรือคู่มือในการควบคุมพลัง บรูซใช้เวลาแค่ สิบห้า ปีในการศึกษาพลัง การทดสอบแรกคือการตกอยู่ในสภาวะตึงเครียดจัดๆ เจนพูดติดตลกว่า ไม่ต้องให้เธอเข้ามาอยู่ในนี้หรอกแค่เปิดเรื่อง Inside Out ในฉากที่ปิ๊งป่องกระโดดลงมาจากรถไฟก็พอแล้วใครคือเพื่อนที่ชวนให้เฮปิ้งปองปิ้งปองเพื่อตัดความรำคาญครับบรูซก็เลยเริ่มการทดสอบทันทีใบเลื่อยขนาดใหญ่หลายใบปรากฏขึ้นและค่อยๆเคลื่อนเข้ามาหาเธอหมายจะปั่นร่างขาดเป็นชิ้นๆแต่แน่นอนแหละว่าเมื่อความเครียดพุ่งสู่จุดสูงสุดฮักก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเจนโกรธจัดและทุ่มประตูใส่บรูซเธอกรีดร้องออกมาอย่างบ้าคลั่งซึ่งเจ้าตัวพยายามจะสงบสติอารมณ์เจนโดยการพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนนุ่มใจเย็นยายหนูนิ่งไว้นิ่งไว้เจนตอบสนองด้วยการถามว่าทำไมถึงพูดกับเธอเหมือนกับกำลังปลอบเจ้าม้าตัวน้อยกลับกลายเป็นว่าเมื่อร่างกายของเธอแปรเปลี่ยนเป็นฮักแล้วเธอก็ยังเป็นเจนอยู่ครับมีสติครบถ้วนไม่ได้มีบุคคลที่สองเข้ามาควบคุมร่างกายการทดสอบต่อไปคือการนั่งสมาธิฝึกรวบรวมจิตเพื่อเข้าควบคุมพลังแต่ดูเหมือนว่าวิธีนี้มันจะน่าเบื่อเกินไปครับงั้นพรุ่งนี้ลองวิธีอื่นก็แล้วกันเช้าบัดรุ่งคืนการฝึกฝนดำเนินไปเรื่อยๆเริ่มต้นโดยการปลูกอย่างไม่ทันตั้งตัวการต่อเสริมเฟอร์นิเจอร์การฝึกโยคะและแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนซี้ของฮักนั่นก็คือผ้ายืดครับรวมถึงการใช้พลังขั้นพื้นฐานโดยการปาหินก้อนใหญ่ในฉากนี้มีการขิงกันนิดหน่อยครับบรูซเตือนเธอว่าอย่าหักโหมล่ะเจนใช้พลังเพียงเล็กน้อยกับปาก้อนหินได้ไกลกว่าบรูซเจ้าตัวเหมือนจะโดนหักหน้าพี่แกก็เลยยกหินก้อนที่ใหญ่กว่าปาทะลุหายเข้าไปในกลีบเมฆพร้อมพูดทิ้งท้ายว่าแค่สาธิตไม่ได้เกทับการฝึกก็ดำเนินไปเรื่อยๆครับทั้งการกระโดดการฝึกความสมดุลร่างกายบรูซเนี่ยค่อยๆทำไปครับส่วนเจนทำแป๊บเดียวก็ได้แล้วแถมพลิ้วกว่าอีกและการฝึกท่าพิภพคำรามบรูซกระแทกหมัดอย่างแรงไปที่พื้นจนมีแรงสั่นสะเทือนนิดๆแต่เจนกระแทกทีหินผาละแวกนั้นร่วงไปหมดพื้นดินสั่นสะเทือนเป็นวงกว้างเห็นได้ชัดว่าเชื้อตัวลูกมักจะแกร่งกว่าตัวพ่อเสมอถ้านึกภาพไม่ออกก็ลองนึกถึงคาเน่กับวีนอมอะไรแบบนี้เจนตระหนักได้ว่าเธอควบคุมพลังได้แล้วงั้นก็ไม่มีเหตุผลที่เธอจะต้องติดแงกอยู่ที่นี่บรูซพยายามจะอธิบายถึงภัยอันตรายที่คนรอบข้างของเจนต้องประสบพบเจอเจนบ่นว่าการเป็นฮักมีแต่ข้อเสียบรูซก็เลยบอกข้อดีของการเป็นฮักครับนั่นก็คือร่างกายจะเผาผลาญแอลกอฮอล์ได้อย่างรวดเร็วแปลว่าดื่มเหล้ากี่ถังก็ไม่เมานั่นเองภาพตัดมาตอนกลางคืนขวดเหล้าและขวดเบียร์วางเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดจากบทสนทนาทำให้เราทราบว่า บรูซกับโทนี่ร่วมสร้างบาร์ที่นี่ขึ้นมา แต่ส่วนใหญ่โทนี่มักจะใช้เวลาเมาซะมากกว่า และเอาแต่บ่นเรื่องสตีฟ เช้าวันรุ่งขึ้นครับ แม้ตอนเป็นฮักจะไม่เมา แต่พอกลับกลายเป็นร่างคนก็แฮงก์ซะงั้น เมื่อถึงช่วงฝึกสมาธิ เจนก็เอาแต่บ่นว่า เมื่อไหร่เธอจะได้ไปจากที่นี่ กลับไปเป็นทนายตามปกติ แต่บรูซก็เอาแต่พูดถึงภาระหน้าที่ของการเป็นซูเปอร์ฮีโร่ รวมถึงการจัดระเบียบกับอารมณ์โกรธ เจนชี้ให้เห็นว่าเธอควบคุมอารมณ์โกรธของตัวเองได้ เนื่องจากอาชีพการงานของเธอมักจะต้องจัดการกับอารมณ์เสมอ จากนั้นเจนก็แปลเปลี่ยนเป็น SHE-HULK และแปลงร่างกลับเป็นคนให้ดู ดังนั้นเจนก็เลยเก็บข้าวของขึ้นรถจี๊ปกลับบ้าน บรูซยังตามตื้อเธอ ไม่ว่าแต่ชอบหรือไม่ ยังไงเจนก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้ว และหน้าที่ของเธอก็คือการปกป้องโลกใบนี้ อย่างไรก็ตามครับ บทสนทนาเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ บรูซย้ำอยู่เสมอว่าเธอคือซูเปอร์ฮีโร่ เจนไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตแบบเมื่อก่อนได้ ขณะที่เจนกล่าวหาว่าชีวิตของบรูซถูกพรากไป เพราะการเป็นซูเปอร์ฮีโร่ แถมต้องอยู่ตัวคนเดียวห่างไกลผู้คน ไม่มีเพื่อน ไม่มีใครคบ ไม่ได้เจอครอบครัว ทั้งหมดนี้เจนไม่ได้อยากจะเป็นแบบนั้น เจนยังคงยืนการที่จะเป็นทนายความ และดำเนินชีวิตต่อไปเหมือนเมื่อก่อน แต่บรูซก็ควบคุมสติอารมณ์ของตนเองได้ เขาตอบกับเจนอย่างมีเหตุผล แต่ฟางเส้นสุดท้ายก็ต้องขาด เมื่อบรูซกอดอยู่หน้ารถจี๊ป และเจนก็เร่งความเร็ว จนเหวี่ยงเขากระเด็นออกไป ทั้งสองแลกหมัดกันอยู่สองสามหมัด ก่อนที่บรูซจะใช้ท่าตบ จนเกิดแรงสั่นสะเทือนมหาศาล ส่งผลให้เจนกระเด็นออกไปตามคลื่น เจนทำบ้างครับ แต่มันแรงไม่เท่าของบรูซ เมื่อเห็นดังนั้น เจนก็เลยทำเรื่อยๆ เธอปล่อยคลื่นเสียงออกมา จนบรูซถึงกับต้องทรุดตัวลงไปนอนกับพื้น อย่างไรก็ตามครับ การปะทะกันของทั้งสอง ส่งผลให้บาร์ริมหาดเกิดความเสียหาย ทั้งสองก็เลยหยุดวิวาทกัน บรูซร้องขอให้เจนช่วยซ่อมบาร์ ในเวลาต่อมาครับ บรูซก็ยินยอมปล่อยให้เจนกลับบ้าน เขาย้ำกับเธอว่าในโลกใบนี้ เธอมีแค่เขาคนเดียวที่เข้าใจเธอ ฉะนั้นหากมีปัญหาอะไรก็โทรมาได้ทุกเมื่อ ทั้งสองกอดลากัน และเจนก็แสดงความเสียใจที่พูดไม่ดีออกไป ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องจริง ตัดมาปัจจุบันครับ เจนบอกว่ามีแค่ครอบครัวของเธอ และนิกกี้แค่คนเดียวที่รู้ว่าเธอเป็น SHE-HULK แน่นอนว่าซีรีส์กฎหมายมันก็ต้องมีฉากโต้แย้งกันในห้องพิจารณาคดีใช่ไหมล่ะครับ ขณะที่เจนกำลังจะโต้แย้งต่อหน้าคณะลูกขุน ทันใดนั้นก็มีสาวร่างยักษ์สวมชุดสีดำและสีทองบุกเข้ามาในห้อง ทั้งห้องตกอยู่ในความแตกตื่น นิกกี้ขอร้องให้เจนกลายร่างและไปจัดการ เจนไม่เต็มใจสักเท่าไหร่เพราะมีคนอยู่เต็มไปหมด แถมเสื้อตัวนี้ก็เป็นเสื้อตัวโปรดอีกด้วย เจนถอดรองเท้าก่อนที่จะแปลเปลี่ยนเป็น SHE-HULK หญิงแปลกหน้าตั้งคำถามว่าหล่อนเป็นใครกัน เธอตอบว่า เจนนิเฟอร์ วอลเตอร์ ทนายสายลุย ก่อนที่จะยำสาวแปลกหน้าไปชุดหนึ่งจนหมดสภาพ เจ้าหน้าที่รีบเข้าจับกุมสาวแปลกหน้า ขณะที่เจนค่อยๆกลับมาเป็นคนปกติ เธอปรับแต่งเสื้อผ้าหน้าผมราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น และประกาศอย่างมั่นใจว่า เธอพร้อมที่จะโต้แย้งแล้ว ส่วนในฉาก end credit ปรากฏภาพของเจนและบรูซนั่งดื่มอยู่ที่บาร์ บรูซเปิดเผยว่าสตีฟโรเจอร์ไม่ได้บริสุทธิ์ เขาถูกเปิดบริสุทธิ์ในปี หนึ่งเก้าสี่สาม ตอนออกทัวร์กับ ยู เอส โอ และก่อนจากกันไป ผมหยิบยกหนึ่งเรื่องที่คุณอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับ SHE-HULK EP หนึ่ง มาเล่าให้ฟังกัน ฉากที่บรูซสอนวิธีควบคุมพลังให้กับเจน เดิมทีแล้วฉากเหล่านี้จะอยู่ใน อี พี ที่ แปด และจะนำเสนอในตอนที่เจนเป็น SHE-HULK แล้วพร้อมกับการเล่าอุบัติเหตุและการควบคุมพลังควบคู่กันไป อย่างไรก็ตามในช่วงหลังการถ่ายทำผู้กำกับก็ตัดสินใจว่าฉากเหล่านี้จะต้องถูกปรับเปลี่ยนให้มาอยู่ใน อี พี แรก เพื่อให้ผู้ชมทราบถึงที่มาของพลังตั้งแต่เริ่มต้น